สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ นักศึกษาสาขาการโรงแรมห้อง HM201 พบกับอาจารย์สุวพรเช่นเคยในรายวิชา Hotel Housekeeping หรือว่าวิชางานแม่บ้านโรงแรมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาทบทวนว่า เราเรียนอะไรไปแล้วบ้างนะคะ ในรายวิชานี้ ซึ่งเราก็ได้เรียนกันไปในระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ เรียนกันไปค่อนข้างเยอะแล้วล่ะนะคะ อันดับแรกนะคะ ความหมายความสำคัญของงานแม่บ้านโรงแรมอาจารย์ก็เคยได้ถามนักศึกษาไปแล้วล่ะว่างานแม่บ้านโรงแรมเนี่ยมันแตกต่างจากงานแม่บ้านอื่นๆยังไงนะคะ มันมีความหมายยังไงนะคะ ซึ่งความหมายของงานแม่บ้านโรงแรมเนาะก็คือ ผู้ที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำความสะอาด ในบริเวณหรือว่าพื้นที่ต่างๆในโรงแรมนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ ห้องพักแล้วก็บริเวณพื้นที่สาธารณะ ซึ่งเป็นการเตรียมพร้อมในเรื่องของการบริการ ก่อนที่จะส่งถึงมือแขกนั่นเองนะคะ ซึ่งมันมีความสำคัญยังไง มีความสำคัญอย่างมากเลยค่ะสำหรับงานแม่บ้านโรงแรม เพราะว่าอะไรคะ ถ้าไม่มีแผนกแม่บ้านก็จะไม่มีใครทำความสะอาดห้องพักและบริเวณทั่วไป ซึ่งเราไม่สามารถมอบการบริการที่ ไม่สะอาดหรือว่าไม่พร้อมให้กับลูกค้าได้ ในเมื่อไม่มีงานบริการไม่มีการมอบการบริการให้กับลูกค้าได้ เราก็จะไม่มีรายได้นั่นเอง สำคัญหรือยังคะ สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับธุรกิจโรงแรมเนาะซึ่งนอกจากนี้แล้วนะคะ ความสำคัญของงานแม่บ้านโรงแรม ยังแบ่งออกเป็น 3 ประเภทด้วยกัน ก็คือ 1 มีความสำคัญเพราะว่าสร้าง บรรยากาศภายในโรงแรมให้น่าอยู่ 2 นะคะ เป็นศูนย์รวมข้อมูล ของแขกแล้วก็โรงแรม เพราะว่าอะไร เพราะว่าแม่บ้านจะอยู่ ในทุกๆส่วนของโรงแรมเลยนะคะ เป็นหูเป็นตา ได้หมดนะคะ รักษาทรัพย์สินของโรงแรมนะคะ ระหว่างที่เราทำความสะอาดเราก็ต้องดูแลรักษาทรัพย์สินของโรงแรมด้วยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของ คุณลักษณะแล้วก็จรรยาบรรณเนาะของพนักงานแม่บ้านโรงแรมนะคะ ซึ่งคุณลักษณะแล้วก็จรรยาบรรณของพนักงานแม่บ้านโรงแรมเนี่ย อันดับแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องของคุณลักษณะก่อนนะคะสำหรับ คุณลักษณะนะคะของผู้ที่จะทำงานแม่บ้านได้นะคะ ก็จะต้องเป็นคนที่ มีความพร้อมนะคะ ความพร้อม ทั้งในเรื่องของบุคลิกภาพแล้วก็ ทัศนคติหรือว่าเจตคติที่ดีด้วย ยังไงนะคะ อันดับแรกเลย จะต้องเป็นผู้ที่มีความแข็งแรง แล้วก็มีความกระฉับกระเฉง เพราะว่างานแม่บ้านเป็นงานประเภทที่ค่อนข้างหนัก นะคะ ถ้าไม่แข็งแรงก็จะไม่สามารถทำงานได้นะคะ มีบุคลิกภาพที่ดี วางตัวเหมาะสม สามารถสื่อสารได้ดีนะคะ มีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีทัศนคติที่ดีต่อวิชาชีพด้วยนะคะ ต้อง รู้สึกเสมอเนาะว่างานแม่บ้านโรงแรมเนี่ยเป็นงานที่มีเกียรตินะคะ แล้วก็มีความสำคัญ เนาะ ต่อไปเป็นเรื่องของความเรียบร้อยของร่างกายนะคะ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการตัวเองนะคะ ให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะไปทำงาน ตั้งแต่หัวจรดเท้าเนาะ ซึ่งเขาก็มักจะใช้เวลานะคะ ก่อนที่เราจะไป on floor นะคะ ในการดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเส้นผม หน้า กลิ่นตัว กลิ่นปากนะคะ หน้าตาก็ต้องแต่ง ให้สวยงามนะคะ ไม่เข้มหรือว่าจัดจนเกินไปนะคะ การรักษาเล็บมือนะคะ ให้สะอาดสะอ้านแล้วก็ไม่ยาวนะคะ การสวมใส่เครื่องประดับต่างๆให้พอดีเนาะ แล้วก็การสวมใส่เครื่องแบบที่ถูกต้องแล้วก็ตามระเบียบที่สำคัญคือต้องสะอาดด้วยนะคะ เรื่องของกิริยามารยาทของแม่บ้านนะคะ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันนะคะ ถึงแม้ว่า พนักงานแม่บ้านอาจจะไม่ได้เจอแขกทุกวันหรือว่าเจอแขกโดยตรงบ่อยๆ แต่ว่าเราก็ต้องมีกิริยามารยาทฝึกให้เป็นนิสัยที่ดีของตัวเองนะคะ อย่างเช่นเรื่องของการยิ้มไหว้ทักทาย การยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เสมอนะคะ การพูดจาสุภาพ เนาะ การยกย่องให้เกียรติ ทั้งแขกแล้วก็เพื่อนร่วมงานนะคะ การหลีกเลี่ยงการวิจารณ์ การนินทา การโต้เถียงต่างๆนะคะ แล้วก็อ่อนน้อม นะคะ ทั้ง แขกแล้วก็ผู้ร่วมงานนะคะ และสุดท้ายนะคะก็คือเรื่องของจรรยาบรรณนะคะ จรรยาบรรณของงานแม่บ้านโรงแรมนะคะ อันดับแรกเลยที่ควรจะทำได้นะคะ ก็คือเรื่องของการเคารพกฎระเบียบ ของงานแม่บ้านโรงแรมนะคะ การตรงต่อเวลา นะคะ การซื่อสัตย์ความสามัคคีนะคะ ความอดทนในการทำงาน นี่คือจรรยาบรรณของงานแม่บ้านนะคะของพนักงานแม่บ้านที่ควรจะมีนะคะ หน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบต่างๆนะคะตามโครงสร้างองค์กร มาเลยเนาะก็จะมี Executive Housekeeper นะคะ คุณแม่บ้านของเรานั่นเองนะคะ Assistant นะคะก็คือผู้ช่วยคุณแม่บ้านนะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังจะแบ่งเป็นแผนกต่างๆนะคะหรือว่าหน่วยงานต่างๆ ไปอีกเนาะอย่างเช่น แผนกทำความสะอาดห้องพัก นะคะ ก็จะมี ในส่วนของพนักงานทำความสะอาดห้องพักนะคะ Room Maid Room Boy หรือว่า Room Attendant เนาะ แล้วก็จะเป็น Houseman นะคะพนักงานขนของในแต่ละชั้นนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะก็จะเป็น Linen Room นะคะ ห้องผ้านะคะเนาะ แล้วก็ในส่วนของ Laundry นะคะก็จะเป็นในส่วนของซักอบรีดนะคะ Uniform Room เนาะมีอะไรอีกเอ่ย สำหรับงานห้องดอกไม้นะคะหรือว่า Florist Room งานมินิบาร์ นะคะ งาน Public Area Cleaning นะคะหรือว่างานทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะ งาน ช่างนะคะก็ล้วนแล้วแต่อยู่ในส่วนงานของ แผนกแม่บ้านเช่นกันนะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะนอกจากจะเป็นส่วนงานที่อยู่ในงานแม่บ้านเองแล้ว แผนกแม่บ้านก็ยังจะต้องให้ความร่วมมือหรือว่ามีความสัมพันธ์อันดีกับแผนกอื่นๆอีกด้วยนะคะเนาะอย่างเช่นแผนกแม่บ้านก็จะต้องไปติดต่อประสานงานกับแผนก Front Office ในเรื่องของข้อมูลของแขกข้อมูลของห้องพัก แบบนี้เป็นต้นนะคะ แผนก อาหารและเครื่องดื่มในเรื่องของผ้าในเรื่องของการทำความสะอาดห้องอาหารซึ่งแม่บ้านเนี่ยก็ต้องเข้าไปทำความสะอาดห้องอาหารด้วยนะคะแต่ว่าเราจะเข้าไปในช่วงเวลาที่ห้องอาหารปิดนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ เรื่องของ room cleaning นะคะ หรือว่าการทำความสะอาดห้องพักนะคะสำหรับการทำความสะอาดห้องพักนะคะ เราก็ได้เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติไปแล้วนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการทำเตียงหรือว่าการปูเตียงนะคะ ส่วนประกอบต่างๆของเตียงเนาะได้มีการจับเวลานะคะ ในการปูเตียงไปแล้วด้วยนะคะ ส่วนประกอบของเตียงมีอะไรบ้างคะตัวเตียง ตัวฟูก ใช่ไหมคะผ้าปูที่นอน ผ้ากันเปื้อน ผ้านวม ปลอกผ้านวม หมอน ปลอกหมอนนะคะ แล้วก็หมอนโชว์นะคะ หรือว่าผ้าในการคาดโชว์ต่างๆนะคะ นอกจากนี้เราก็จะมีการพับหงในการพับศิลปะการพับผ้าเช็ดตัวนะคะ สามารถกลับไปฝึกฝนนะคะที่บ้านได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปูเตียงเอง หรือว่าในเรื่องของการพับหงด้วยนะคะ Public Area Cleaning นะคะ หรือว่าการทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะนะคะ การทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะเราก็จะทำความสะอาดพื้นที่ต่างๆเนาะที่ไม่ได้อยู่ในห้องพักนะ อย่างเช่นอะไรบ้างเอ่ย ล็อบบี้ สระว่ายน้ำ ห้องประชุม ห้องอาหาร ลิฟต์ ฟิตเนส อินเทอร์เน็ต room สปาต่างๆนะคะ ก็คือพื้นที่ต่างๆที่ไม่ใช่ห้องพัก Public Area Cleaning จะต้องเข้าไปทำความสะอาดทั้งสิ้น เนาะ หรือว่าเราเรียกว่า Cleaner นะคะ มีความสำคัญไหม มีความสำคัญพอๆกันกับห้องพักเลยนะคะ เพราะว่าถ้าส่วนต่างๆ สะอาดสวยงามเนาะ ก็สามารถสร้างความประทับใจให้กับแขกได้ด้วยเช่นกัน นะคะ สำหรับการทำความสะอาดพื้นที่สาธารณะนะคะ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือการทำความสะอาดห้องน้ำสาธารณะ ห้องน้ำสาธารณะก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะคะ กับห้องน้ำในห้องพัก เนาะ Hygiene and Safety นะคะ หรือว่าเรื่องของ ความ สะอาดสุขอนามัย แล้วก็เรื่องของความปลอดภัยนะคะ เนื่องจากงานแม่บ้านโรงแรมของเราเนี่ย เราทำงานควบคู่เกี่ยวกับความสะอาดถูกต้องไหม เราก็ต้องคำนึงถึงสุขอนามัยด้วยนะคะ เพราะว่าอะไร สิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดสุขอนามัย จะทำให้เกิดเชื้อโรค ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพของพนักงานเอง แล้วก็ส่งผลต่อสุขภาพ แล้วก็จิตใจของลูกค้าของเราด้วย นะคะ อะไรบ้างที่ไม่ถูกสุขอนามัย จำพวกแมลงต่างๆ เชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียต่างๆ หนู ขยะมูลฝอยต่างๆนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วก่อให้เกิดโทษต่อร่างกายทั้งสิ้น อย่างเช่น แมลงนะคะ แมงหวี่ แมงวัน แมลงสาบเป็นพาหะนำโรคถูกต้องไหมคะ ถ้าเป็นแมลงวัน เป็นพาหะนำโรคของโรค ท้องร่วง แบบนี้เป็นต้นนะคะ แมลงต่างๆ ยุงต่างๆนะคะ ซึ่ง เราจะทำยังไงถึงจะไม่มีแมลงพวกนี้ก็คือการกำจัดแหล่งที่อยู่ของมัน การกำจัดแหล่งที่อยู่ของมันนะคะ อย่างเช่น แมลงวัน แมลงหวี่จะมาพร้อมกับ ขยะ เราก็ต้องดูแลพื้นที่ให้ไม่มีขยะตกค้าง ไม่ส่งกลิ่นเหม็น แบบนี้เป็นต้น รวมทั้งจำพวกแมลงสาบด้วยนะคะ ถ้ามันเยอะเกินไป เรารับมือไม่ไหว เราอาจจะต้องจ้างบริษัทภายนอกเข้ามากำจัดให้กับเรานะคะ หนูนะคะ ก็เป็นพาหะนำโรคเหมือนกันนะคะ ส่งผลต่อร่างกายของเราเหมือนกัน กำจัดแหล่งที่อยู่ของมันค่ะ คือการกำจัดขยะ ไม่มีขยะ ไม่มีแหล่งอาหารก็จะไม่มีหนู ไม่มีที่อยู่ ไม่มีพื้นที่รกๆ ก็จะไม่มีหนูเช่นกันนะคะ เชื้อแบคทีเรียนะคะ หรือว่าเชื้อโรคต่างๆ ก็คือการทำความสะอาดด้วยน้ำยาที่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ และนะคะ ความปลอดภัยในการทำงานเนาะ การทำงานแม่บ้านเนี่ยเราค่อนข้างจะทำงานหนัก แล้วก็ทำงานที่ค่อนข้างจะหลากหลาย ซึ่ง เราจะต้องคำนึงถึงสุขภาพร่างกายของเราด้วย อย่าโหมงานหนักหรือว่าเร่งงานทำแบบผิดวิธี แล้วส่งผลต่อสุขภาพหรือว่าก่อให้เกิดอุบัติเหตุ อย่างเช่น การยกของหนักๆจนเกินไป ไม่ใช้เครื่องทุ่นแรง การทำความสะอาดโดยไม่สวมถุงมือ แบบนี้เป็นต้น เราอาจจะควานไปนะคะ ถ้าเราไม่ใส่ถุงมือเราอาจจะโดนอะไรบาด โดนเศษแก้ว โดนเศษกระจก เศษใบมีด แบบนี้เป็นต้น ซึ่ง ก่อให้เกิดอันตรายทั้งสิ้น นอกจากนี้แล้วเราก็ยังต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น ยังไง อย่างเช่น เราทำความสะอาดอยู่ถูพื้น ลืมวางป้าย ว่าลื่นนะ <laughs> ลูกค้าเดินมาลื่นนะคะ หัวแตกแบบนี้เป็นต้น ก็เกิดอุบัติเหตุสร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่น ไม่ทันระวังสมมุตินะคะ วางอุปกรณ์เครื่องมือตกลงไปโดนหัวเพื่อนแตก แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต้องระมัดระวังด้วย และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่สามารถเกิดเหตุได้ก็คือ เหตุที่เราไม่คาดคิดเนาะก็คือเรื่องของ ภัยธรรมชาติต่างๆ แผ่นดินไหว น้ำท่วม แล้วก็ที่สำคัญที่เกิดบ่อยที่สุด แล้วก็ส่งผลที่สุดก็คือไฟไหม้นะคะ เราทำอะไรได้บ้าง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือมีสติ นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์ก็ ขอบคุณนักศึกษาทุกคนนะคะที่ รับฟังแล้วก็ทบทวนบทเรียนร่วมกันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า นักศึกษาจะ กลับไปทบทวนเพิ่มเติม แล้วก็ฝึกปฏิบัติสิ่งที่เราได้เรียนร่วมกันไปแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดทักษะความชำนาญ แล้วเจอกันเร็วๆนี้ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ